สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเมงอยู่กับเราเธอซึ่งวันนี้เราเริ่มต้นกับความสดใสน่ารักหวานๆดีกว่า กับเด็กน้องใหม่ที่มีความแบบ oh my god หวานกรุบหวานแบ๊วหวานใสมากกับวง THEWIND จ้า จริงๆแล้วน้อง THEWIND เราเคยมีการแบบว่า reaction กับเพลง pre debut ของน้องไปในคลิปก่อนซึ่งเป็นคลิปรวมวงที่มีความแบบโอ้ยเธอเด็กหลาย gen หลายความแบบน่ารักน่ามากๆ ถ้าใครสนใจอยากดูเราสามารถไปกดคลิกในคลิปนั้นได้และในคลิปนั้นเรามีการปักหมุดว่านาทีไหนเรา reaction เพลงอะไรไป ก็สามารถไปกดดูน้อง THEWIND ในคลิปนั้นก่อนได้เลยแต่บอกว่าความน่ารักสดใสครั้งนี้มีความรู้สึกว่า 14 อีกครั้งเหมือนฉันว่าโอ๊ยเธอ เห็นความน่ารักของน้องคือใจแม่ใจฉันก็คือแบบละลายมากๆ feeling ของน้องๆนะตอนนี้คืออะไรป้าเรารู้สึกว่าการเดบิวต์ของเด็กน้อยที่มีความแบบเด็กน้อยมากน่ารักน่ารักเนี้ยห่างหายไปนานมาก กับเด็กที่มีธีมแบบว่ามากับชุดนักเรียนตั้งแต่แรกเริ่มแบบเดบิวต์เลยอย่างเงี้ยห่างหายไปนานจริงๆเธอเพราะฉะนั้นก็ไหนๆคลิปนี้เป็นคลิปเดบิวต์น้องๆและ reaction เพลงน้องๆใช่ปะเราก็ถือโอกาสมาแนะนำน้องๆแต่ละคนเลย เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เรากำลังแบบว่าจำน้องๆอยู่คนนั้นชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรบ้าง เราก็เป็นการบอกว่าอยากขายของเผื่อจะมีคนไหนที่แบบต้องตาต้องใจใครบ้างแล้วจะบอกว่าวงนี้มีหนึ่งคนที่เป็นเด็กไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาแนะนำคนแรกที่เป็นเด็กไทยกันเลยเธอก็คือน้องธนาธรจ้าซึ่งน้องธนาธรเนี่ยเราชอบที่ว่า stage name น้องก็คือธนาธรเลยก็มีความแบบโอ้เธอให้รู้เลยว่านี่คือเด็กไทยแน่นอน แต่เราเห็นว่าเนี่ยมีคนบอกว่าบางทีก็เรียกว่าน้องทรหรือน้องธนาด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้แบบว่าnickname น้องของเกาหลีเนี่ยมีคนใช้ว่าอะไรระหว่างทองหรือธนา ถ้าใครอยากแนะนำน้องเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างพูดกันได้เลย แล้วไปแบบคนที่สองจ้าซึ่งจะบอกคนที่สองคือเป็นคนหนึ่งที่มัดใจฉันแบบเห็นภาพปกครั้งแรกคือแบบเอ็นดูมากคือน้องชานวอนจ้าเธอดูสิจริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยอายุ15แล้วนะ แต่ความแบบสดใสความแบบว่าแบลแบลน้องคือแบบน้องดูเด็กมาก เด็กเหมือนเด็กม.1เลยคือแบบเด็กสุดอะไรสุด แต่ความน่ารักคือแบบโดนใจฉันสุด แล้วคนต่อมาคือน้องฮายุนชานจะบอกน้องฮายุนชานเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าชื่อน้องมีความเก๋มากเรารู้สึกว่านานๆทีเราจะได้เห็นคนที่แบบว่า ชื่อพยางค์หลังอะมีถึง3พยางค์เลยอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าใครอยากบอกแนะนำหรือว่าอยากแบบบอกความหมายหรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าวงนี้วงนึงที่เรามีความรู้แบบเป็นศูนย์อยู่ยังแบบว่าอยู่ช่วงแบบจดจำน้องๆอยู่ แล้วคนต่อมาก็คือฮันบินจ้าบอกว่าน้องฮันบินเป็นคนหนึ่งที่ตอนเราเห็นครั้งแรกอะน้องก็จะมีความเป็นแบบหนุ่มตี๋มีความตี๋แบบโอ้เธอน่าเอ็นดู จริงๆแล้วเราเคยเห็น fancam น้องบอกว่าที่น้องไปออกบอกว่าอีเวนท์ที่แบบโปรโมทวงอะไรเงี้ยซึ่งบอกเลยว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากโอ้เธอบอกเลยว่าถ้าน้องโตกว่านี้อีกนิดนึงคือแบบเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบนูน่าใจละลายกว่านี้แน่นอน ส่วนคนต่อมาคือแจวอนซึ่งแจวอนเป็นพี่ใหญ่ของวงแล้วจะบอกว่าน้องแจวอนเนี่ยนุนรูปร่างหน้าตาน้องเนี่ยอาจจะมีการคล้ายๆน้องฮันบินนิดหน่อย แต่น้องแจวอนเขาจะมีความแบบละมุนอะละมุนแบบพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆเธอดูสิโอ้เธอน่ารักอ่ะเมื่อกี้เป็นพี่ใหญ่แล้วใช่ปะงั้นเรามาอีกคนนึงกันน้องเล็กกันต่อเลยกว่าก็คือฮยอนจุนซึ่งจะบอกว่าน้องฮยอนจุนตอนแรกที่เราเห็นหน้าครั้งแรกอะไม่คิดว่าน้องเป็นมักเน่คิดว่าอาจจะอยู่ในเฉลี่ยแบบอายุใกล้ๆกันหมดเลยทุกคนอะไรเงี้ยปรากฏอ้าวน้องมักเน่พอน้องอายุ14เองบอกว่าโอ้โหเธอ หน้าน้องก็มีความแบบตาลูกกวางอ่ะเธอแบบ เอ็นดูมาก ถ้าใครชอบความแบบหน้าแบบกวางน้อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลยฮยอนจุนรับรองว่าเธอชอบแน่นอน แล้วก็มาปิดจบคนไทยน้องฮีซูจ้า บอกว่าฮีซูเนี่ยเป็นอีกคนนึงฉันเห็นครั้งแรกเนี่ย ใจฉันก็คือแบบหวั่นไหว น้องเป็นคนหนึ่งที่มีความแบบยิ้มอะยิ้มที่แบบ หวานกรุบน่ารัก แล้วก็นี่คือการแนะนำชื่อน้องแต่ละคนทั้ง 7 คนที่แบบว่าให้ทุกคนได้เห็นหน้าค่าตาบ้าง ถ้าใครดูช่องเราเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นการขายของน้องๆทั้ง 7 คนเลย ใครชอบคนไหนปักหมุดปักเมน หรือว่าจะชอบทั้งหมดทุกคนได้แน่นอน ฉันอยากขายของจริงๆ เพราะฉันก็นี้น้องๆปล่อยกับเพลงเดบิวต์ใหม่เป็นทางการกับเพลง ISLAND เพราะฉันก็ลองฟังเพลงน้อง ISLAND กับเธอว่าจะเป็นยังไง มาดูกันค่ะ มาเลยจ้ะ ISLAND ชอบความแบบตากเสื้อกันจะไปโรงเรียนกันอะ น่ารัก ก็คือน้องธนาธรกำลังดูมองดวงจันทร์อยู่นะจ๊ะ เปิดมาก็คือแบบดีแน่นอน ตึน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 คือแบบเห็น teaser ไปก็คือชอบแต่ teaser แล้วโอ้โหน่ารัก น้องฮันบินเปิดมาก็คือแบบดีเลย โอ้ ธนาธรน่ารักอ่ะ โอ้ยชันวอนดีมาก พายุชานคือแบบ ถ้าโตกว่านี้นิดนึงอ่ะฉันว่าน้องคือแบบเป๊ะแน่นอน อ๋อ น่ารักมาก โอ้เธอ ใจฉันคือแบบ โอ้ my god ฮีซูเมื่อกี้คือแบบใจฉันคือแบบเป๋เลยอะ มามักเน่มา เอ๊ะหรือว่าน้องๆจะ feel แบบปีเตอร์แพนหรือเปล่า ไปดินแดนแบบเอเวอร์แลนด์อย่างเงี้ยหรอ อุ้ยมักเน่น่ารักมากโอ้ โอ้ my god น่ารักมาก แล้วเป็นเพลงที่มี feeling ถึงความแบบ สดใสของวัยเด็กอะจริงๆ โอ้ย โอ้ยใจวอนดีมากอ่ะ ดูเป็นพี่ใหญ่จริงเลยอ่ะ Hi Island โอ้ มีซีนผมทองด้วยอ่ะ อ๋อ เป็นโลกคู่ขนานเหรอ ใช่ไหม เย้เย้เย้น่ารัก ชอบเพลงด้วยอ่ะ เพลงคือฟังแบบละมุนมาก จริง แลน โอ้ย Oh my god Oh my god จริงๆแล้วเนี่ยเราเพิ่งบ่นไปกับเพลงที่เป็น pre-debut ไปเพราะว่าตอน pre-debut ก็คือแทบจะแบบเรียกว่าจับหน้าแต่ละคนน้อยมาก แต่คืออันนี้คือแบบโอ๊ยใส่มาขั้นสุดมาก แล้วจะบอกว่าความละมุนความน่ารักของการ Kpop อะ เธอมาถึงแล้วจ้า แนวนี้ใครหาฟังแนวนี้คือแบบ มาแล้วจริงๆ feel แบบหนุ่มน้อยน่ารักสดใสอะเพราะว่าบอยกรุ๊ปอย่างเงี้ยถ้าแบบมาเนี้ยก็จะมีความแบบเท่ความแบบเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งแนวนี้ห่างหายไปนานมากฉันมีความแบบ oh my god ฉันหวังว่าฉันจะได้แบบว่าเห็นน้องๆเติบโต ดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยแบบค่อยๆแบบอ่ะรอบนี้ไปแบบนี้ค่อยๆโตมาอีกนิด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 ตอนนี้คือวาดฝันแบบว่าเราจะได้เห็นน้องๆเติบโตเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน support น้องๆทั้ง7คนมากๆแต่ละคนมีความแบบเสน่ห์อะตอนนี้คือแค่14-15เสน่ห์ยังขนาดเนี้ยแล้วถ้าน้องโตมากกว่านี้เราคิดดูสิ oh my god ไม่อยากจะคิดถึงวันนั้นเลย น้องต้องงานดีมากแน่เลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเฝ้าหาแล้วรอหาเพลงแนวนี้ของ Kpop มาถึงแล้ว ฟังง่ายฟังละมุนฟังแบบโอ้โหเธอ รอบแรกก็ติดหู รอบแรกก็คือละมุนหู รอบแรกก็คือแบบหลอนหูคือทุกอย่างไร้ที่ติท่าตรงท่าเต้นความสดใสต่างๆ คือแบบเต็ม10ฉันนี่คือแบบในหัวคิดเลยว่า อยากจะกดเข้าเว็บไซต์นะตอนนี้แล้ว pre-order now คืออยากได้ของมากคือแบบ คือทุกอย่างอยาก support น้องจริงๆ อยากแบบทุ่มทั้งกายทั้งใจให้น้องๆเลยนะ ตอนนี้คือแบบดีงามจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ ขายของขนาดนี้ ISLAND ถ่ายทุกคนลองฟังอีกรอบนึงหลังจากจบคลิปเราใช่ปะถ้าใครอยากสนใจน้องเพิ่มเติม สามารถไปดูแบบเวอร์ชัน stage ต่างๆ คิดว่าน่าจะแบบว่ามีรายการที่เป็น showcase น้องๆน่าจะออกเรียบร้อยแล้วแหละ ก็สามารถไปดู showcase น้องๆต่อได้เลยจากคลิปเรา แล้วจะบอกว่า MV เพลงเนี้ยอาจจะแบบว่าเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยอาจจะแบบพูดถึงโลกความฝันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คิดว่ามันเป็นโลกแบบคู่ขนานหรือว่าน้องอยากไปถึงดวงจันทร์หรือน้องอยากจะแบบเป็นดินแดนแห่งความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วฝันน้องๆคืออยากให้ทุกคนเห็นฝันน้องๆมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนื้อเรื่องเราด้วยความดูรอบแรกใช่ปะอาจจะยังจับจุดเนื้อเรื่องไม่ได้อาจจะมีการดูซ้ำอาจจะไปอ่านแบบทวิตเตอร์แบบมีคนแบบว่าอธิบายอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้แต่บอกว่าทุกอย่างคือลงตัว MV คือแบบไม่ต้องใส่อะไรที่แบบว่าคิดเยอะอะแค่ความสดใสของน้องมาแค่นี้แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันคือทำให้เราเห็นความสดใสจริงๆเหมือนที่ค่ายพยายามแต่ว่าเปิดแบบโปรโมทน้องๆว่า คือ The Wind อะคือความแบบสดใสอะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน support The Wind จริงๆ แล้วถ้าใครชอบ The Wind เหมือนเราก็สามารถพูดคุยเมามอยได้ อยากขายของอะไรก็เมามอยพูดกันเลยเธอ ใครอยากชมใครคนไหนแบบโอ้ยขายได้สุดแต่ตอนเนี้ยแอบคิดแล้วว่าตอนนี้แอบปักเมนในใจเนี่ยประมาณ3คนได้ รู้สึกว่าตอนนี้คือแบบถูกใจแบบ ปักเมนได้3คนก็คือมีน้องธนาธร1คนรู้สึกว่าแบบโอ้ฉันจะ support เด็กไทยคนนี้คือฉันบอกเห็นหน้าน้องคือเอ็นดูส่วนคนนึงก็ชานวอนชานวอนเห็นก็คือแบบมีความน่ารักอีกคนนึงก็คือฮีซูฮีซูคือแบบความน่ารักใน MV คือไม่ไหวยิ้มแบบโอ้โห ใจละลายไม่ไหวแต่จะบอกว่าอีก4คนไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าทุกคนก็งานดีเหมือนกันอย่างมาเนี่ยฮยอนจุนอย่างเงี้ยตอนใน MV อะเธอโธ่ มองแมวแสดงความแบบเอ็นดูหรือฮายุนชานอย่างงี้คือแบบโธ่ฮายุนชานก็คือตอนซีนเต้นมาตรง center ตรงนั้นนะคือแบบ oh my god น้องฮายุนชานก็แบบ พี่ใหญ่แจวอนบอกเลยว่าแจวอนนี่เห็นปุ๊บ เธอรู้เลยว่าน้องมีความแบบอีกนิดนึงอะพระเอกซีรีส์แล้วก็คนท้ายคือฮันบินฮันบินก็คือแบบเธอน้องขี้เล่นน้องน่ารักน้องแบบ energy ของวงอะไรประมาณแบบนี้เห็นหน้าแล้วคุณรู้สึกแบบนั้นเลยแต่ไงก็เรามาเฝ้าดูน้องๆในรายการแบบว่าโปรโมทต่างๆด้วยไปเชียร์กันด้วยกันเธอเพราะฉันก็หวังว่าทุกคนจะ support น้อง The Wind ไปด้วยกันเธอฝากเพลง ISLAND ที่เป็นเพลงโปรโมทน้องๆด้วยแล้วก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่อง Make My เธอฝากกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจช่องเราด้วยแล้วก็ถ้าใครชอบน้อง The Wind ก็ฝากทุกคน support และเอ็นดูน้องทุกคนด้วยค่ะสวัสดีขอบทุกคนมากบ๊ายบายฝาก The Wind กับเพลง ISLAND ด้วยนะบ๊ายบาย
Island.